สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ บีบอัดนะครับ หรือตัว Compress PDF นะครับสำหรับใครที่มีไฟล์ในส่วนของ PDF นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ขนาดใหญ่นะครับ แล้วอยากจะทำการ resize ขนาดลดลงของไฟล์ PDF นะครับ เพื่อให้เราสามารถทำการส่งอีเมลไปยังปลายทางได้นะครับ สำหรับในเคสนี้นะครับ พอดีผมอาทิเช่นนะครับ ผมมีในส่วนของไฟล์ PDF นะครับ ในส่วนตัวเนี้ยไฟล์เนี้ยนะครับที่เป็นในส่วนของ PDF ตัวเนี้ย จะอยู่ที่ประมาณ 10 เมกนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าลูกค้าผมนะครับ หรือว่า บริษัทฝั่งตรงข้ามที่เราต้องการส่งอีเมลไปหาเขานะครับ แล้ว มันรับ อีเมลต่อครั้งเกินกว่า 10 เมกไม่ได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการบีบอัด ไฟล์นะครับ หรือว่าลดขนาดไฟล์ PDF นะครับ และถามว่าวิธีการลดขนาดไฟล์นั้นทำอย่างไรนะครับ ซึ่ง ในหน้าเว็บของ Adobe Acrobat เองนะครับ เขาจะมีฟังก์ชันในการ convert นะครับ หรือการ ทำ compress PDF นะครับ ให้มีขนาดลดลงนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเข้ามาบนหน้าเว็บไซต์ของ Adobe นะครับ จากนั้นทำการเลือกไฟล์นะครับ หรือว่าจะทำการ drag and drop ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เราทำการโยนไฟล์ลงมานะครับ drag and drop ลงมานะครับ ตัวนี้มันก็จะเห็นว่าไฟล์ของเราตอนนี้ประมาณ 10.5 เมกนะครับ ในส่วนนี้ก็รอให้ไฟล์มันทำการอัปโหลดให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ เมื่อทำการอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะถามว่า compression level นะครับ มันก็จะมีในส่วนของ high นะครับ medium นะครับ แล้วก็ low นะครับ ก็แนะนำว่าให้เลือกเป็นในส่วนของ medium ก็ได้ หรือดู sizing นะครับว่า estimate หลังจากที่นะครับเราทำการ compress ลงมาเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆอยากให้มันอยู่ประมาณที่ sizing เท่าไหร่นะครับ ในส่วนนี้ เพื่อนๆก็สามารถทำการบีบอัดตรงนี้ได้นะครับ ว่าเพื่อนๆจะเลือกเป็นแบบไหน ถ้าเป็นที่ Adobe เขาแนะนำก็จะเป็น best compression นะครับ ในส่วนของ high เมื่อเราทำการลดเสร็จแล้วมันก็เหลืออยู่ประมาณ 3.4 เมกนะครับ ถ้าเป็น medium ก็จะอยู่ประมาณ 6.4 เมก ถ้าเป็น low นะครับ ก็เหลือ 8.1 นะครับสมมติผมเลือกเป็น medium นะครับ ผมก็ทำการกด compress นะครับ เมื่อทำการกด compress แล้วก็รอสักครู่นะครับ นานหรือไม่นานขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ PDF ที่เราทำการ compress นะครับ เมื่อระบบทำการ compress เสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบจะให้นะครับเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ PDF ลงมานะครับ เพื่อนๆก็ทำการดาวน์โหลดตัว PDF ลงมานะครับ ซึ่งสำหรับในส่วนของ Adobe เองเราไม่ต้องทำการลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ มันก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้บนหน้าเว็บไซต์นะครับ ง่ายต่อการใช้งานมากเห็นไหมครับ ตัวนี้ compress เสร็จแล้วนะครับ วิธีถามว่าวิธีการดาวน์โหลดของมัน ลงมานะครับ ก็ทำการคลิกนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไฟล์นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับว่า มันทำการดาวน์โหลดลงมาแล้วเป็น ขนาดไซส์เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับว่า มันจะมีขนาดไซส์ที่เท่าไหร่นะครับ ในส่วนนี้หลังจากที่ compress เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ compress เสร็จเรียบร้อยผมเลือกเป็น medium เห็นไหมครับ มันก็เหลือ 6 เมกกว่าๆเองนะครับ ในส่วนนี้ก็ลด ลงมาตามที่ผมพอใจนะครับ ก็คือให้ต่ำกว่า 10 เมกนะครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็นวิธีการ compress นะครับตัวขนาดไฟล์ PDF ให้มีขนาดใหญ่ลดลง โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องทำการลงโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ วันนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ